ก่อนรับชมคลิปนะครับ ฝากกดเบาๆไปที่ปุ่มไลค์ปุ่มแชร์ ปุ่ม Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับ TAJAN VDO วันนี้ก็จะมาสอนสูตรเข้าทำอีกหนึ่งสูตรนะที่ทุกคนอาจจะยังทำไม่เป็นหรือยังไม่เคยทำก็ผมก็จะมาสอนในคลิปนี้เลยนะครับ ก็ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอ ร้อยไลค์อีกเช่นเคยนะทุกคนนะ ก็ไปดูกันเลยครับว่าสูตรเข้าทำนี้จะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลยครับ มาดูอย่างเช่นจังหวะนี้นะครับ เราตัดได้ปุ๊บให้เราหันลูกศรวิ่งมาทางนี้แล้วก็ดึงกลับแบบนี้นะครับ ให้เราหลอกหนึ่งจังหวะเขาก็จะไปดักตัวกลางของเราที่มันวิ่งนะ แล้วก็ให้เราดึงกลับปุ๊บเห็นไหมแล้วตัวบนของเรามันจะโล่งนะ ก็ให้เรากดแทงไปแบบนี้แล้วก็แตะหนึ่งจังหวะ แล้วก็กดพาร์ทเลื่อนขึ้น มันก็จะเป็นการชิปเบาๆเข้าไปหม่งแบบนี้นะ ชิปมาแล้วก็เข้าไปทำสกอร์แบบนี้เลยนะทุกคนนะ ก็มันสามารถทำได้หลายรูปแบบนะทุกคนนะ อย่างเช่นให้เราทำตามคลิปได้เลยแบบหักเข้าในแล้วก็ดึงกลับแล้วก็แทงนะ จะเป็นซ้ายหรือขวาก็ได้ขอแค่เราหักเข้าในแล้วก็ดึงกลับแล้วก็แทงออกข้าง แล้วก็เปิดตามที่คลิปผมสอนไปเลยนะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามชมกันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ